กับผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ต่อรายงานการศึกษาเรื่อง ญัตติเพื่อพิจารณา ศึกษาแก้ไขปัญหาการลักลอบขโมยสายไฟฟ้า และอุปกรณ์ไฟฟ้า ของคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร ผมต้องขออนุญาตให้กำลังใจนะครับ เพราะว่า อนุชุดนี้ ต้องถือว่าหัวใจน่ากราบครับ แล้วก็เสียสละ มาทำเรื่องนี้ ช่วงที่ มีการ ตั้งอนุกรรมาธิการนี้ หลายคนก็ดูว่าจะมีท่านใดบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอนุเช่นศึกษาเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ ศึกษาเรื่องแลนด์บริดจ์ ศึกษาเรื่องระเบียงเศรษฐกิจ ศึกษาเรื่องแพลตฟอร์มดิจิตอล OTT เนี่ย มันดูอลังการครับ แต่ชื่อนี้พอไปเรียกย่อจะบอกว่า ตอนนี้อยู่อนุไหนบอกว่าอยู่อนุรักษ์สายไฟครับ ฟังดูแล้วเนี่ย เกิดคำถามว่าประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร แต่ก็ต้องยอมรับครับ ไม่โลกสวยแล้วฮะว่าจริงๆมันก็เป็นปัญหาที่เป็นมหากาพย์ที่เกิดขึ้นจริง ในสังคมจริง แบบไทยของเราครับ ท่านที่เคารพครับ หลายปีก่อนเนี่ย มีแคมเปญรณรงค์ ทิ้งขยะให้ถูกที่ ขึ้นป้ายทั่วเมืองหมดครับบอกว่าขยะในมือท่าน ลงถังเถอะครับ ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับ นักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาก็ถามว่าเขียนอะไรกันเราบอกว่าเราเขียนบอกว่าขยะในมือท่านลงถังเถอะครับ เขาอุตะเลยฮะ นี่คนไทยไม่รู้เหรอว่าขยะในมือคนไทยเนี่ยมันต้องลงถัง เช่นเดียวกันครับวันนี้เราตั้งคำถามว่าวันนี้สภาผู้แทนราษฎรไทย กำลังหาแนวทางมาตรการแก้ไขปัญหาการลักสายไฟ ดังนั้นต้องขอให้กำลังใจนะที่ท่านชื่นชมท่านที่มาศึกษาเรื่องนี้แล้วก็รายงานท่าน เป็นมรรคเป็นผลเป็นเรื่องเป็นราวครับ ซึ่งก็ต้องขอให้กำลังใจ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า มูลค่าความเสียหาย ของการลักสายไฟเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันประเมินมูลค่า ไม่ตรงและสอดคล้องกับความเป็นจริง เช่น ไปรื้อสายไฟลงมา เสมือนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นส่วนร่วมของโครงการนำสายฟ้าลงดินพวกนี้นำสายฟ้าลงรถเข็นลงซาเล้ง ช่วยรัฐซึ่งไม่ใช่นะครับ พอนำสายไฟลงมาปั๊บ มูลค่าความเสียหายเนี่ย หลายสิบล้านบาท แต่พอไปชั่งกิโลขายครับ ขายได้หลักหมื่นครับ นี่คือมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ดังนั้น ผมตั้งคำถามต่อครับว่า ถ้าสายไฟฟ้าในบริเวณนั้น เชื่อมโยงไปสู่จุดที่ ในบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงครับ ต้องเสียบปลั๊ก มีเครื่องมือปฏิบัติการทางการแพทย์มีเครื่องช่วยหายใจมีถังออกซิเจน แล้วไม่มีเครื่องสำรองไฟ นี่ฮะความเสียหายที่ไม่อาจประเมินมูลค่าได้ ถ้าสายไฟบริเวณนั้นครับถูกลากเชื่อมโยงไปยังสถานพยาบาล เชื่อมโยงไปยังเขื่อนคลองชลประทาน นี่แหละครับคือความเสียหายที่มิอาจประเมินมูลค่าได้ ดังนั้นในรายงานก็พูดไว้หลายประเด็นครบถ้วน แต่สิ่งที่ต้องให้ mindset หรือให้ทัศนคติกับสังคมก็คือว่า เรื่องโจรลักสายไฟมันไม่ใช่เรื่องลักเล็กขโมยน้อยครับ แต่เป็นเรื่องลักใหญ่ขโมยมากครับ แล้วก็เสียหายมาก ดังนั้นข้อที่หนึ่งที่ผมฝากไว้ครับสิ่งที่เราต้องไปดู จะถึงขั้นเรียกว่าปฏิรูปหรือไม่ ก็ต้องคิดเหมือนกันครับว่า กฎหมายหรือโทษสำหรับผู้ที่ไปลักสายไฟเนี่ยณปัจจุบัน มันตอบโจทย์ กับปัญหาหรือไม่ โทษเบาไปหรือไม่ ถ้าเราประเมินแบบลักเล็กขโมยน้อยแต่ถ้าเราประเมินแบบลักใหญ่ขโมยมากเนี่ย กฎหมายต้องได้รับการปฏิรูปและต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ส่วนที่สองครับ เรื่องของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นกลไกทางการตลาดครับ ไม่มีคนรับซื้อก็ไม่มีคนหามาขายครับ ดังนั้น นอกจากเอาผิดกับคนที่ไปลักสายไฟมาขายแล้ว ผู้ที่รับซื้อ ก็ต้องโดนกรณีของการรับของโจรด้วย ต้องมีความผิดในระนาบที่ใกล้เคียงกัน ประการที่3ครับ กล้องวงจรปิด ผมทำงานกับหลายกรรมาธิการก็ไปทราบมาครับว่าวันนี้กล้องวงจรปิด ต่างฝ่ายต่างมีอาณาจักรของตัวเอง บางหน่วยงานมีกล้องปริมาณเท่านี้อีกหน่วยงานมีกล้องวงจรปิดปริมาณเท่านั้นแต่ต่างฝ่ายต่างดูได้เฉพาะของตัวเองครับ ไม่เชื่อมโยงและบูรณาการกัน ท่านลองนึกภาพนะฮะถ้ากล้องวงจรปิดสอดประสานกันเราจะเห็นหมดนะ แผนประทุษกรรมเริ่มต้น ไปเอาสายไฟลงมายังไง ถ้ามีไฟส่องสว่างถ้ามีกล้องวงจรปิดไม่กล้าละครับ เอาสายไฟลงมาแล้วเอาไปปอกเอาทองแดงที่ไหนครับ แล้วพอได้ทองแดงแล้วขึ้นซาเล้ง รถเข็นไปที่ไหนอย่างไร กล้องวงจรปิดช่วยได้ครับ ประการต่อไปครับเราต้องทำให้ทองแดงเป็นสินค้าควบคุมทุกวันนี้ทองแดงเหมือนนักมวยครับคือมีราคาน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ วันไหนนะถ้าราคาทองแดงรับซื้อสูงเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นแรงจูงใจทำให้เกิดการไปลักสายไฟเพิ่มมากขึ้น ประการต่อมาครับการเคลื่อนย้ายสายไฟเคลื่อนย้ายทองแดงและอุปกรณ์ไฟฟ้านั้น จะต้องพิจารณาความเหมาะสมครับ จะเรียกว่าการเคลื่อนย้ายต้องมีใบกำกับการเคลื่อนย้ายก็ต้องทำครับ และถ้าหากว่าจากข้อสันนิษฐานสมมติฐานแล้ว บุคคลที่พาทองแดงมาพาสายไฟมาดูสภาพแล้วไม่น่าจะมีทองแดงขนาดเป็นตัน ท่านก็ต้องเป็นหูเป็นตาครับ และประการสำคัญที่สุดก็คือการสร้างมีส่วนร่วม กระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพราะถ้าต่างคนต่างทำปัญหานี้ไม่จบ และอย่างที่ผมเรียนครับถ้าเราตั้งต้นปรับ mindset ทัศนคติว่าเรื่องนี้ เป็นภัย ที่เกิดผลกระทบและมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก วิธีคิดต้องปรับเปลี่ยนเพราะไม่เช่นนั้นครับปัญหานี้ จะไม่สามารถแก้ได้หรือ ก็จะถูกทอดยาวออกไปเรื่อยๆ ต้องถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องยกระดับ แล้วใช้มาตรการที่สอดคล้องเหมาะสมกับปัญหาขอบคุณครับ